สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังสติ๊ก slingshot ค่ะ วันนี้โอก็จะพาทุกคนมารู้จักกับหนังสติ๊กที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ห้า ตัวนี้ก็จะเห็นว่ารูปทรงแปลกตาเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวโอจะไล่จากซ้ายไปขวานะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นหมายเลขไว้ให้ เผื่อท่านไหนสนใจก็สามารถแคปรูปแล้วก็แจ้ง อี พี นะคะ ว่าสนใจตัวนี้แล้วก็สอบถามมาทางช่องทางที่เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สามารถสั่งทำได้โอเค ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้ นี่ ตัวนี้ เอ่อ ตอนนี้ทุกตัวในนี้นะคะ ยังไม่มีเจ้าของ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ ตัวแรกนี้จะเป็น ปุ่มตะแบกนะคะ นี่ เป็นไม้ปุ่มตะแบก ลายเขาจะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่ นี่ให้ดูใกล้ๆ จะเป็นแบบนี้ รูปทรงสวยมากเลยนะคะ แล้วก็จับกระชับมือนี่ การจับจะกระชับมือดีมากด้วยความที่เขามีส่วนเว้านี้นะคะ แล้วจับรับรองว่าไม่เจ็บมือนะคะ นี่ จะมีความมนตรงนี้รับกับ นิ้วมือของเรานะคะ ประมาณนี้ นี่ จับประมาณนี้ แล้วก็มัดยางแบบพาดหัว เป็นการมัดยางจีนนะคะ แบบพาดหัวไปแบบนี้ เดี๋ยว ก็จะมัดให้ก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลย นี่ ตัวนี้เป็นปุ่มตะแบกนะคะ นี่ลายสวยๆ ทรงสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวโอจะวัดขนาดให้ดูนะคะ ว่าขนาดเท่าไหร่ เผื่อท่านไหนสนใจก็สามารถกะขนาดกับมือของท่านเอง เผื่อใครมือเล็กมือน้อยมืออะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวมีสายคล้องมือนะคะ ความยาวตลอดง่ามของตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนครึ่งนะคะ โดยประมาณ ความกว้างของง่ามจะวัดจากด้านใน สี่ เซนนะคะ ความลึกอยู่ที่ประมาณ สอง เซน นี่เป็นแบบนี้ เป็นการ มัดยางจีน ลายสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ถ้ายังไม่มีเจ้าของ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสโอจะไปเทสตัวนี้ให้ดูนะคะ นี่ อยากยิงมากเลย จับแล้วมันใช่มากเลยอะ จะมีนี่ ทรงแบบนี้นะคะ เป็นสายคล้องมือ ก็มีลูกปัด ลูกปัดนี้ก็จะเป็นลูกปัดไม้ปุ่มตะแบกเหมือนกันนะคะ โอเค ตัวที่หนึ่งผ่านไป ตัวที่สองนะคะ นี่จะเป็นทรงง่ามกว้าง แล้วก็มีรายละเอียดของทรงอยู่ที่ ตูดมันแบบนี้นี่ จะเป็นไม้ประดู่นะคะ ไม้ประดู่ที่มีลายนี่ดูลวดลาย อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยววัดขนาดให้ดูนะคะ ขนาดความยาวตลอดง่ามอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เซน ความกว้างของง่ามวัดจากด้านในนะคะ อยู่ที่ประมาณ หก เซน ความลึก อยู่ที่ประมาณ สาม เซนครึ่งนะคะ นี่จะเป็นไม้ประดู่ นี่ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ โอเค ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่อีกเช่นกัน นี่ตัวนี้โอเคยเทสไปแล้วกับทรงนี้นะคะ ทรงนี้เคยเทสไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ประดู่ทรงแบบนี้ ก็จะจับคล้ายๆกับแบบนี้เลย ทรงจะคล้ายๆกัน นี่เห็นไหม จับกระชับมือแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะมีส่วนเว้าตรงนี้ อ่า เป็นการล็อกนิ้วมือของเรานะคะ นี่ ตัวนี้จะเห็นว่านี่มีความเหลี่ยมชัดแบบนี้ แต่จะไม่เจ็บมือนะคะ เพราะว่าตรงนี้ช่างได้ทำกับรับโค้งความโค้งมีความโค้งตรงนี้ นี่ไม่เจ็บมือแน่นอนนะคะ นี่จะยิงประมาณนี้ เป็นการมัดยางแบบพาดหัวนะคะ ไม้ประดู่ เดี๋ยวโอวัดขนาดให้ดูนะคะ ขนาดตัวนี้ความยาวตลอดง่ามจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะคะ ความกว้างของง่ามวัดจากด้านในอยู่ที่ประมาณ สี่ เซน แล้วก็ความลึก อยู่ที่ประมาณ สอง เซนนะคะ นี่ตัวนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไม้พยุงนะคะ นี่สองตัวนี้จะเป็นไม้พยุง นี่ให้ดูพร้อมกัน ไม้พยุงสองตัวนี้นะคะ ช่างก็ได้ทำการแกะสลัก นี่อ่ะตัวนี้จะเป็นน้องช้างนะคะ หันแบบนี้ อ่า เป็นน้องช้างน่ารักน่ารักแบบนี้เลย อ่า เป็นการแกะสลักนะคะ นี่ด้านหลัง ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหน้า อ่ะ ตัวนี้ก็ปกติแล้วอ่ะทางเพจอ่ะจะไม่ได้รับงานสั่งทำนะคะ อันนี้ช่างก็คือพอมีไม้ก็คือเอ่อช่างก็ได้จินตนาการตาม ทำตามจินตนาการของช่างเองเลย คือจะเป็นตัว limited จะไม่มีอีกแล้วนะคะ จะไม่ได้รับงานสั่งทำ ถ้ามีก็คือมีตัวเดียวนี้เลยนะคะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นการจะเป็นหัวกลมนะคะอันนี้จะเป็นหัวเหลี่ยม เป็นการมัดยางแบบพาดหัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหัวกลมแบบนี้ก็มัดยางแบบพาดหัวเหมือนกันเลย นี่ จับก็จะจับแบบนี้ นี่กระชับมือดีนะคะ แน่นดี นี่ ขนาดโอมือเล็กยังยังกระชับมือดีเลยนะคะนี่ ท่านไหนที่ชอบงานแกะสลักนะคะ ไม่เหมือนใครเป็น limited เลย เป็นไม้พยุงนะคะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวโอ วัดขนาดให้ดู ขนาดของตัวนี้นะคะ ความยาวตลอดง่ามจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนนะคะ ความกว้างของง่ามวัดจากด้านในอยู่ที่ สี่ เซนนะคะนี่ แล้วก็ความลึกอยู่ที่ประมาณ สอง เซนอ่า นี่นะคะ ไม้พยุงเป็นไม้มงคล แล้วก็มีลวดลายแบบนี้ แล้วก็มีการแกะสลักน้องช้าง นี่ สวยงามนะคะ โอเค ตัวต่อไปนะคะจะเป็น ไม้พยุงเหมือนกันอย่างที่แจ้งไป ส่วนลวดลายของเขาอ่ะ จะจะบอกว่าเป็นตัวอะไรนี่ไม่แน่ใจนะคะ เป็นจินตนาการของช่างล้วนๆเลยนะคะ อาจจะเป็นสัตว์ในตำนาน อ่า นี่ดูด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นี่ อ่า แบบนี้เลยนะคะ ลวดลาย ใครที่ชอบงานแกะสลักนะคะ แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าจะมีตัวเดียวเลยจริงๆ ช่างจะไม่ได้รับงานแกะสลัก แล้วก็คือออกมาจากจินตนาการล้วนๆเลยนะคะ นี่ อันนี้คือรายละเอียด อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ด้าน นี่หัว อ่า ให้ดูรายละเอียดนะคะ อันนี้ด้านข้าง ปึ๊บ อันนี้ด้านหลังนะคะ อ่า อันนี้ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง อ่า นี่ ก็จะเป็นงานแกะสลักประมาณนี้ ขนาดก็จะเท่าๆกันนะคะนี่ อ่ะ เดี๋ยววัดให้ดูว่าตัวนี้เท่าไหร่เนาะ อ่ะ ตัวนี้ความยาวตลอดง่ามจะอยู่ที่ประมาณ อ่ะ สิบสอง เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างของง่ามวัดจากด้านในอยู่ที่ประมาณ สี่ เซน แล้วก็ความลึกอยู่ที่ประมาณ สอง เซน อ่า ไม้พยุงนะคะ ห้าตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ใครที่สนใจก็รีบทักแชทเข้ามาได้เลย หรือใครที่อยาก สั่งทำเพิ่มเติม นอกเหนือจากนี้มีงานมีไม้ส่งมาให้ทำ มีวัสดุที่ใช้ทำหนังสติ๊กได้ส่งมาให้ทำก็สามารถทักมาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ทางช่องทางที่ จะมีการทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ ใครอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่ามีอะไรแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าโอมีเวลาก็คือจะมาทำคลิปให้ดูกันแน่นอน ใครอยากเห็นโอทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ถ้ามีเวลาโอจัดให้แน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ